ฝั่งนั้นไล่ๆมันเอากระดาษปิด
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้โหมาแล้วเอ้ยเริ่มมีลายแล้วสิเบิ้ม เฮ้ยสวยยังวะ เริ่มมีลายเส้นมาแล้วเว้ย บุญหลายออทัวร์ครับ อ้าวทำไมทางนี้มันเป็นไงยังไม่เสร็จใช่ไหมยังไม่ได้เก็บใช่ไหม
มันก็เป็นประมาณนี้เลย
อ๋อก็ต้องเอาอันนั้นมาแปะปุ๊บแล้วก็ เก็บเฉดอีกทีหนึ่ง
ใช่
โอ้โห เริ่มแล้วครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเมื่อวานนี้พ่นสีดำ
ใช่ ที่ส่งให้ดูเลย
<laughs> เอ้ยเจ๋งว่ะ เออทุกคน เนี่ย สวยดีนะ อู้ มีเลดนี่ด้วย โอ้โห สวยจัดสวยจัด
จะทำโดยช่างลึก
ช่างเลอะ
อะไร
<laughs> เอ้นี่เป็นรูปเป็นลากแล้วเนี่ย
จัดทรงเลดไม่ได้สักที
ทำไมอ่ะ เอาต้องเอาแม่แรงยันไว้ด้วยเหรอ
มันไม่ได้ทรงไงฝั่งนี้ มันก็เลยดึงให้ดึง
อ๋อมันนูนออกงี้นะ
ใช่ มันดึงเนาะ ต้องดึงให้มันได้ทรงรถ ทำคนเดียวเนาะ
โอ้ย ดูอะ
ถ้าสองคนมีคนช่วยจับ
เอาก็ให้ลูกน้องช่วยจับวะเยอะ
โอ้ พูดถึงลูกน้อง
ๆเครียดเครียดอินเครียดอะ ว่านี่กี่วันแล้วนี่ ไม่ถึงเดือนหรอกมั้งนี่
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วบ่
ประมาณเดือน เกือบ10 วันแล้ว
บ่
แต่ผมมาทำ
อู้ สวยมากเลย
ประมาณเดือนหนึ่งเดือน
อู้ทางนี้ก็กำลังลงสี เหมือนกัน เออ
เนี่ยมันไม่ติดกระดาษเนี่ยเมื่อวานอ่ะ
เออ ต้องติดกระดาษนะ
พ่นแล้วมันก็เป็นละอองมันก็ต้องแก้ไปเรื่อย
ก็โอเคอยู่สวยอยู่พี่ แต่ทางนู้น เริ่มมาแล้ว โอ้โห โอ้ตอนเสร็จนี่ สวยแน่นอนไหนเขาดูภายในหน่อยได้ไหม
เปิดดูเลย
เหรอ
ดูอ่ะ
เปิดทางไหนทางนู้นหรือทางนี้
ฝั่งโน้นครับ
อันนี้วางภายในเสร็จหมดแล้วบ่ โอ้โหนี่ทุกคน แม่ เป็นได อู้ เฮ้ย ทำไมโล่งจังเลยอ่ะ เบิ้มโล่งจังเลยอ่ะ ไม่สวยอ่ะ ไม่สวยจัง โอ้โห ดูดิทุกคน สวยงาม อุ้ย เข้าไปดูได้ไหมเนี่ย โอ้ ขึ้นไปดูหน่อย นี่ครับ มันเป็น ข้างบน โอ้ แต่ตรงนี้โล่งมากเลยนะ นอนสบายเลย ดูรวมๆนี้ ถ้าเสร็จนี้อู้แจ่มเลยครับแจ่มเลยนะ ตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่ครับ เนียนกิ๊บ โอ้โห เปิดอู่ทำรถแห่ไหม <laughs> เอาทำไมไม่เอาไปทำข้างในอ่ะ เดี๋ยวฝนก็มานะเนี่ย
เขาไอ้นี่เหล็กเด้เอาเหล็กมาลง
บอก
เห็นไหมเนี่ยเป็น10 โลนะ
โอ้เหล็กมาลง เฮ้ยถอยเข้าไปข้างในปลอดภัยกว่า ฝนมาแล้วเนี่ย
ให้มันตากฝนบ้าง
เอาแล้วทำสีมันแม่นั่นอ่ะ
ไหนครับ
เวลาพ่นสีแล้วฝนมา
เอา ก็ลูกน้องกลับหมดแล้วเครื่องมือเต็มก็ให้มันเปียกไปบ้างเออ
เอ๊ะ เร็ว
มันไม่มาหรอก
บอก ดูฝนฟ้าอากาศยัง
ลมอุตูดนะ
กลมอุดตูด อีกกี่วันนี่เสร็จนี่เรียบร้อยเลยสีอ่ะไม่กี่วันแล้วนี่ อาทิตย์หนึ่งได้ไหมเฮ้ยไม่ถึงหรอก
ไม่น่าถึงหรอก
แบบสีเสร็จหมดเลยอ่ะ
ก็สีแกเอาแค่ลายแค่นี้แหละไม่ได้เอาลายเยอะนะ
เหรอเอาแค่นี้นะ
ใช่
โอ้เรียบๆเลยใช่ไหม
ใช่เรียบ
แต่ก็ดูแบบตัดกันมากเลย
พอจะมีสติ๊กเกอร์พวกนี้ไปปั๊บมันจะมีลายไง
อ๋อเออเนาะมันจะมีติ๊กเกอร์
ใช่
พวกนี้เนาะ
ใช่ครับ เพราะสติ๊กเกอร์คน ไอ้นี่เขามันเยอะไง
เออ
มันลายเยอะก็ไม่ได้ดิ
โอ้ลายเยอะมันก็จะรกเนาะ
ใช่เพราะพวกนี้ไม่ใช่น้อยนะสติ๊กเกอร์
เออนี่ติดพวกนี้เนาะ
ใช่ แถวนี้ อู้มันเยอะผู้สนับสนุนนะ
ใช่ไหม
ใช่ มันเอาลายเยอะไม่ได้
โอ้ เรียบๆแต่มีสไตล์ครับ สวยมากเลย
โหลครับ
โอ้โห ดูดิ
ผมไม่อยู่บ้านครับผมไปส่งไอ้เมืองไทยไปกลับได้ไหมครับผมข้างธนาคารกรุงเทพ
ยังแจมมาทุกคน ตอนนี้ช่างน่าจะไปกินข้าวอยู่
โอเคครับได้ครับผม เมืองร้านขายยาครับผมเมืองไทยเภสัช
กำลังทำสีครับ
ครับครับเยื้องเลยไปนี่เลยครับ
ต้องมาดูตอนเสร็จนี้ น่าจะแจ่ม พี่เบิ้ม
ที่ผมมาทำงานที่กลับใน5 โมงครับ
เนี่ยน่าจะ เปะตรงเอ้าเลไอตรงเนี้ยมันขัดออกหรือเปล่า
ไหน
เนี่ย ที่ติดเลสอะไรเนี่ย ขัดออกอยู่เลยเนาะ
ออก
ออกเลยเนาะ
พวกนี้โดนที่เนิ่มก็ออกแล้ว
อ๋อ
แต่ดูว่าให้กันมันก็ไม่กันชื่อกบาลนะ ติดตั้งเส้น
โอ้ อันนี้กินข้าวเหรอ
กินข้าวครับ
โอ้กินเท่าแก่ก็กินข้าวแบบนี้เหรอเท่าแก่เบิ้ม
ดู
โอ้แจ่มเลยวะ สุดจัดเลย FC เลยนะนี่ กินง่ายๆเหรอ
เอาก็กินอย่างนี้กินอะไรยากคนเรา
เออ น่าดีกิน
กินไปมันก็อิ่มเหมือนเดิม
สุดยอดเลยอ่ะ
เออ
เออนี่ FC เลยนี่ต้องกินข้าวแบบนี้นี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะ
ใช่ไม่คิดอะไรมากมาย
เออกินข้าวในถุงไม่ต้องเปลืองจาน
ใช่ ถ้าใส่จานก็ต้องล้างอันนี้เทคลุกด้วยกันก็กินก็จบกินแต่
เออ รสชาติเดียวกันลงท้องเหมือนเดิม
ชาติเดียวกันได้
โอ้ย
โอ้
แจ่ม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  เดี๋ยวรอติดตามผลงานได้เลยครับผม เบิ้มเซอร์วิส
กำ
อ่ะไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แจ่มแมวเลยนะทุกคน
เอ้าทำไมไม่เปิด ออกเปิดฝั่งนู้นไม่เปิดให้ดูอ่ะเดินซ้ายเดินอะไร
ไหนเดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยอธิบายให้ฟังหน่อยผมไม่รู้เรื่องเครื่องเสียง มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบคลิปยัง ไหน
เปิดน้ำสว่างเลย
ไหนเปิดยังไงอะให้สว่าง อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวถามหน่อยเข้ามานี่
ไหนครับ
เนี่ยนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย power อันไหน power อันนี้นะ
ครับ ทุกตัวครับ
ทุกตัวนี้เขาเรียก power หมดเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้ power power
เสียงอันนี้เสียงกลางฝั่งโน้นเบส
อันนี้เบส
ใช่
อันมันเป็น power bass เหรอ
ครับ
อันนี้อะไร
ข้างบนนะกลาง
อันนี้กลาง
ข้างล่างนี่ลงมาสี่ตัวนี่เบส
อันนี้ก็เบส
ครับ
อันนู้นเบสอันนี้เสียงกลางอันนี้หนู
ใช่ อันนี้กลางแหลม
อันนี้กลางแหลม
ใช่ อันนี้ก็ไดเวเรก
นี่ได้
360อันนั้นรางไฟ
โอ้โห
D4
ไหน
มาเลยไหน D4
เนี่ย
นั่นแหละ
ทำไมมันต้องมีเยอะขนาดเนี้ย
โอ้ยนี่น้อยอยู่
น้อยเหรอ
ใช่
ต้องใส่อีกไหมนี่
ฮะ
ต้องใส่อีกไหมนี่
ไม่เอาใส่แค่นี้แหละ
เหรออันนี้มันของมันเป็นของใครอ่ะ ค่ายไหนอ่ะ
นั่นดิ
ไหนค่าย
ค่ายมันก็เขียนไว้หน้าสติ๊กเกอร์นะใช่
นี่นะ นี่นะ อันนี้ของอะไรเนี่ย
อะไร EN อะไรไม่รู้
โอ้เป็นค่ายของเขาใช่ไหมเป็นแบรนด์เขาเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ที่สตาร์ทเครื่องปั่นครับ
อู้สตาร์ทเครื่องปั่นไฟนะ
ครับ ใช่หน้าจอมันสมองหัวสมองมัน ก็หน้าจอมันก็เป็นดิจิตอลนะ
อ๋อนี่นะ
ใช่ ก็กดสวิตช์มันก็ขึ้นแล้วนะกดด้วย
กดตัวนี้นะ
ไม้สวิตช์ข้างๆอ่ะตรงปุ่มไม้ข้างบนนะ
อันนี้
เล็กๆอ่ะ
อันเนี้ย
ไม้ ตรงเสาอ่ะนะ เห็นไหม
<laughs> อันนี้
ข้างบน ไม้เอานั่นแหละ
อันเนี้ย กดเลยนะ
ใช่
มันจะไม่ตึมบ่
ไม้
กด
เห็นไหมมันจะขึ้นหน้าจอ
ไหน
โอ้ยมันต้องลบโค้ดลบอะไรอีกเยอะ
โว้ยปิดเลยเด้อเดี๋ยวพังว่ะ
นั่นแหละไม่พัง
ปิดเลยเด้อ ฮะ พอ
พวกนี้มันต้องลบโค้ดลบอะไรกว่าสตาร์ทได้มันไม่ใช่สตาร์ทได้เลย
เอ้า เหรอ กว่าจะสตาร์ททีนึงต้องลบต้องอะไรอีกนะเอ้าทำไมต้องลบบ่อยจังอะ
ใช่ลบ นั่นแหละ ดูเดินสายไฟผ่านไหม
โอ้ยอันนี้เดินเองเหรอ
เดินเองครับไม่รู้ผ่านหรือเปล่า
โอ้ ทำไมเดินเป็นวะ ต้องเป็นช่างมืออาชีพแล้วนี่ถึงจะเดินได้ขนาดเนี้ย โอ้ยถ้าให้กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกเดินไฟไหม้ทั้งรถโน่
โอ้ย
นี่เป็นเครื่องปั่นไฟ ทำไมเครื่องใหญ่เนาะ เครื่องปั่นไฟอ่ะดูเลย
เปิดเลย ก็ไม่ดึงมาเนาะ
โอ้ อ๋อเหรอ เครื่องปั่นไฟ
เห็นไหมเดินสายฝั่งนู้นนะ
เอออู้นี่คืออยู่ทุกคน
ไม่รู้ผ่านไม่ผ่านก็
ถ้าไม่ผ่านก็ไฟไหม้อะ
ติด ได้ติดได้ติดได้
ไม่ตีหรอก
เพราะช่างซอกราว
โอ้ยซอกราวทำได้ขนาดนี้ คือแล้วถ้าไม่ชำนาญการนี่ ไม่แนะนำนะทุกคนเดี๋ยวไฟไหม้รถ <laughs> อู้ นี่เครื่อง
ดูเดินไฟ
โอ
เดิน้สาย
ดูช่างเซาะกราวอ่ะ ช่างบ้านนอก เออ เก็บเนียนมากเลย
โอ้ช่างบ้านนอกเนาะ
อู้เครื่อง
เพราะอันก่อนมันรกไงมันเกะกะ
มันเครื่อง6สูบเลยนะ
ใช่ เครื่องจอห์นเดีย
นี่นะอ๋อ
ใช่
เครื่องจอห์นเดียร์เครื่องอะไร เครื่องรถไถไง
ใช่
เครื่องรถไถมัน6สูบมันรถใหญ่เลยเหรอ
ใช่
เลย
ก็อันนี้ไดมันได70 กิโลเนาะ
อุ้ย เครื่องปั่นไฟมันต้องใช้เครื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฮะพี่
นี่ตัวนี้ 30,000 กว่านะ ตัวขาวๆนะ
คืออะไร ตัวตัดไฟเหรอ
กาวนา
อ๋อกาวนา อ๋อกาวนาแข็งอะ
ใช่ ดูอะ แทนที่เอากระดานมาปิดก็
ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่างเบิ้มจัดการหมด เดี๋ยวพี่ได้มาเก็บงานเหมือนเดิมไม่เป็นไรหรอก
ปวดหัว
แค่นี้เอง
บอกว่าเก็บเอ้ย เอาอะไรกันหน่อย ดูอ่ะมันก็ด่าง
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เอาเล็กไอ้ทินเนอร์มาเช็ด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 ออกหมด
ไอ้นั่นมีแต่สีดำพ่นทับเลย
<laughs>
เนี่ยเบื่อทำงานไม่ละเอียดนี่เลย
อยู่กับแกต้องทำงานละเอียดนะ เดี๋ยวโดนแกด่า
ไม่ใช่ วันนี้ไล่ให้เอากระดาษปิดเด็
เออ ก็ต้องบอกเลยเนาะ
โอ้ย
ไม่บอกใครจะไปรู้เนาะ
เขารู้กว่าเราอีก
เออ พูดไปงั้นอีก
โอ้ยเราช่างมันเถอะเนาะอย่าไปสู้ช่างของเทเลย
จี นี่แหละช่างของเท เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จสวยแน่นอนครับทุกคน เดี๋ยวผมมาดูแน่นอน บอกผมเลยเด้อตอนเสร็จอะ แล้วมาดู จะแจ่มแมวขนาดไหน
เสียบางนะ
ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ